โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเราเป็นเพียงสื่อกลางหาข้อมูลมานำเสนอ เพื่อความบันเทิง และเป็นข้อมูลแนวทางสำหรับเสี่ยงโชค สำหรับสลากกินแบ่งรัฐบาล เท่านั้น สวัสดีครับทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องเลขเด็ด phone sai สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลแนวทางเลขเด็ดแต่ละอาจารย์แต่ละสำนักมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ ใบแรกก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของเสือตกถังพลังเงินดี งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคม 2564 สำหรับเสือตกถังพลังเงินดีงวดนี้นะครับ ให้ตัวเด่นมา ให้เด่น 6 รอง 4 นะครับ จับชุด 3 ตัวมาให้ก็จะมี 734 736 649 690 630 693 164 และ 940 นะครับ ชุด 2 ตัวนะครับ ก็จะมี 34 40 49 64 93 43 36 30 46 94 90 และ 63 นะครับ ชุดระวังเบิ้ลหามก็จะมี 633 944 3344 66 และ 99 นะครับ นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับ ตัวเลขก็อาจจะเยอะหน่อย ก็เลือกเอาตัวที่ตรงกันในหลายสำนัก หรือว่าตัวที่เราชอบก็ได้นะครับ ต่อมาข้อมูลนี้นะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของแอดส.เมืองชัยนะครับ งวดที่แล้วก็ให้เข้านะครับ ให้มามี 96 แต่ว่าเข้าตัวกลับนะครับ ให้มาเป็นข้อมูลล่าง ก็เข้าตัวกลับ 2 ตัวล่างนะครับ สำหรับงวดนี้นะครับแอดส.เมืองชัยให้เด่น 1 รอง 4 นะครับ จับชุด 2 ตัวมาให้ ก็จะมี 15 18 17 และ 19 นะครับ เป็นชุด 2 ตัวล่างนะครับ ชุดเด่นชุดเน้น ก็จะมี 15 กับ 18 นะครับ ที่วงกลมไว้นะครับ ก็นำไปพิจารณาดูนะครับแอดส.เมืองชัยก็ให้แม่นเข้าบ่อยนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของกูยเซราะกราวนะครับ สำหรับกูยเซราะกราววันนี้นะครับให้ชุด3ตัวมา มี4 5 9 9 4 5 9 3 8 3 0 8 0 3 7 9 2 7 7 4 9 5 7 9 7 7 4และ918นะครับ ชุด2ตัวนะครับ ก็จะมี59 45 38 08 37 27 49 79 74และ18นะครับ ก็เป็นชุด2ตัวบนนะครับ ส่วนชุด2ตัวล่างมีอีก1ข้อมูลนะครับ สำหรับใบนี้นะครับเป็นชุด2ตัวล่างของกูยเซราะกราวนะครับ ชุด2ตัวล่างนะครับ ให้มามี32 34 35และชุดเบิ้ล33อีก1ชุดนะครับ ล่างให้เด่น3หรือว่าวิ่ง3ตัวเดียวนะครับ ก็นำไปพิจารณาดูก่อนนะครับชอบเพื่อนำไปเสี่ยงโชคนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อมูลแนวทางของ บ้านไผ่ เมืองพลนะครับ สำหรับบ้านไผ่ เมืองพลงวดนี้นะครับให้ชุด2ตัวมา มี57 58 67 68 97 98 07และ08นะครับ งวดที่แล้วบ้านไผ่ เมืองพลไม่เข้านะครับ เผื่องวดนี้เข้าก็นำไปพิจารณาดูนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นข้อมูลแนวทางเลขเด็ดตราอาจารย์แต่ละสำนักที่ทางช่องเรานำมาฝาก ชอบชุดไหนคู่ไหนหรือว่าของอาจารย์ท่านไหนก็นำไปเสี่ยงโชคนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ช่องของเรา และขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลขอบคุณมากครับ